อันนี้สมุนไพรอะไรครับ
สมุนไพรเขาแก้โควิดอะไรเนี่ยนะที่เขาลงเฟซลงไลน์กันนั่น
มีหลายๆอย่างค่ะบอกว่านะ
อย่างข่าตะไคร้กระเทียมหัวหอม
อ๋อ ครับครับ
ขิงข่าตะไคร้
ใบเตยใส่หมดเลยค่ะใบ
แต่ทุกคนทุกที่เขาทำกันนะ
ขิงแดง
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับในตลาดสด
ตอนเช้านี่เงียบค่ะ ไอ้ บางหมู่บ้านอย่างกรุงไม่สักนี่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มารับของไปขายจะไม่มาเลยค่ะ
อ๋อ
จะไม่มาสักเจ้าเลยบางหมูก็มาเป็นบางส่วน
คือปกตินี่ คนมาในตลาดนี่เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะเยอะค่ะเช้ามานี่จะเยอะมากเลย
แต่วันนี้
วันนี้ไม่มาเลยค่ะ
อ๋อครับผม
กรุงไม้สักไม่มาบางหมูมาเป็นบางส่วนเท่านั้นค่ะ
ตัวนี้กลัวไหมครับเนี่ย
กลัวค่ะ
ทุกคน
ที่ร้านลุงยังต้มยาต้มอะไรไว้เลยค่ะ
อ๋อ
ต้มข่าตะไคร้ที่ร้านที่บ้านก็ต้ม
อ๋อป้องกันตัวเองนะครับ
ป้องกันที่ในร้านค่ะเวลาคนมาทานข้าวเนาะ
อ๋อ
ป้องกันไว้ก่อนค่ะ
ครับ